ครับเราเสริมนิดนึงนะครับ คุณไม้ใช่ไหมครับ ยินขึ้นเลยครับยินขึ้น คนนี้นะครับพี่น้องคนที่เคยทำงานร่วมกับเราเป็นผู้ร่วมงานนะครับ ปลูกส้มที่สวนโชกุน ส้มโชกุนของอาจารย์พิศิลป์นะครับเป็นคนที่ขยัน แล้วก็รับผิดชอบด้วยนะครับแต่หลังจากไม่ได้ปลูกส้มก็ต่างคนต่างก็แยกทางไปก็ไปทำงานต่าง เราซื้ออยากจะให้ครอบครัวนี้แหละมาร่วมนมัสการทุกอาทิตย์เลยครับ รวมกระทั่งครอบครัวของเจ็บจะดื่ม เนาะพาแม่มาด้วย เราซื้อและคณะในคริสตจักรนี่จะดูแลในนามพระเยซูดูแลพิเศษเลยอธิษฐานเผื่อให้กำลังใจทุกวันนะครับ
เจ้าก็ ที่นั่นแหละ
รวมกระทั่งอายีด้วยเนาะคุณแม่มาต้าเจแล้วก็ทันที่เชียงเนาะเพราะเราจะดูแลอย่างดีเลย ในนามพระเยซูคริสต์นะครับด้วยให้กำลังใจและให้กำลังกายด้วยอธิษฐานเผื่อทุกวันนะครับอยากจะให้เราซื้ออยากจะให้เนี่ยทีมงานที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยทีมงานมาร่วมงานของเราเลยเรามาลุยอีกรอบหนึ่งโอเคไหมครับ เยี่ยม
ขอบคุณพระเจ้านะคะ
ขอบคุณครับพระเจ้าครับ
ก็ขอบคุณพระเจ้านะพี่น้องลูกหลานนะคะแล้วก็รวมถึงครอบครัวของลุงลอยที่ได้ปักสิบรถไว้ตรงนี้ก็เอาเข้ามาตรงนี้หมดแล้วเนาะของนุ่นด้วยก็จะอธิษฐานเผื่อทรัพย์ด้วยกันนะคะสิ่งที่ท่านได้นำมาถวายเข้าในกองคลังของพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาท่านในน้ำมือที่ท่านหยิบจับทำขอพระเจ้ารับรองและอวยพรทุกอย่างที่ท่านทำที่ท่านได้ทำให้จำเริญและเกิดผลเป็นร้อยเท่าพันทวีคูณนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาลูกขอบคุณและสรรเสริญในพระคุณความรักความเมตตาของพระองค์ที่มีต่อเราทั้งหลายที่เป็นบรรดาประชาชาติของพระองค์เราได้เชื่อวางใจในพระองค์และเราได้นำ1 ใน 10พระองค์เจ้าค่ะที่เป็นส่วนของพระองค์เราได้นำมาถวายเข้าในกองคลังของพระองค์และคืนสู่ท้องพระคลังของพระองค์ด้วยความเชื่อที่พระองค์ทรงสัญญาไว้กับเราพระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ว่าพระองค์จะทรงเปิดหน้าต่างฟ้าสวรรค์ของพระองค์เทพระพรของพระองค์อย่างล้นไหลมาสู่เราและพระองค์จะทรงปราบตัวที่ทำลายให้กับเราในพืชผลแห่งไร่นาสวนยางของเราธุรกิจการงานของเราทุกอย่างพระเจ้าโอ้ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเทพระพรของพระองค์อย่างมากมายมหาศาลมาสู่กิจการงานของเราทุกคนพระเจ้าไม่ว่าเราจะปลูกพืชผักสิ่งใดให้พืชผักนั้นที่จะเจริญงอกงามและเกิดผลและขอพระองค์ทรงอวยพรพระองค์เจ้าการรับรองทุกอย่างที่แมลงจะไม่มากัดกินโอ้พระองค์เจ้าการในพืชผลผลไม้ของเราทั้งหลายพระองค์เจ้าการแม้กระทั่งทรัพย์ของเราที่มีอยู่โอ้พระองค์เจ้าการซาตานก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาช่วงชิงสิ่งเหล่านี้ไปจากเราเพราะเราเชื่อระวางใจในพระองค์เพราะพระองค์สัญญาไว้ว่าจะปราบขนาบตัวที่ทำลายให้กับเราและการเจ็บไข้ได้ป่วยที่จะให้เราเสียทรัพย์นั้นมันก็จะไม่มีอีกต่อไปพระเจ้า โอ้พระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์เมตตาอวยพรรับรองทุกสิ่งอย่างพระองค์เจ้าค่ะในการงานการกระทำการดำเนินชีวิตของเราครอบครัวของเราพระองค์เจ้าค่ะฐานะความเป็นอยู่ของเรายุ้งฉางเงินในบัญชีของเราที่จะมีมากขึ้นและเพิ่มขึ้นในทุกๆวันพระองค์เจ้าค่ะข้าแต่พระเจ้าลูกเชื่อในพระคำของพระองค์และพระสัญญาของพระองค์ลูกจึงอธิษฐานวางใจในพระองค์และขอฤทธิ์เดชแห่งพระโลหิตของพระองค์ชำระทรัพย์นี้ให้สะอาดและบริสุทธิ์เพื่อที่จะนำไปใช้จ่ายในคริสตจักรของพระองค์นำไปดูแลนำไปเยี่ยมเยียนประชากรของพระองค์และนำไปสู่บรรดาประชาชาติอีกมากมายที่เขาต้องการรับความรักที่มาจากพระองค์ข้าพระองค์วางไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ขอการทรงนำในคริสตจักรของพระองค์พระเจ้าที่เราทุกคนจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันร่วมกันคิดร่วมกันทำเพื่อที่จะถวายพระสิริแด่พระองค์ข้าแต่พระเจ้าและขอพระวิญญาณของพระองค์อยู่เหนือเราทุกคนพระองค์เจ้าค่ะในการที่เราทั้งหลายแยกย้ายกันกลับที่พักอาศัยไม่ว่าเราจะอยู่ที่แห่งใดก็ตามขอทูตสวรรค์ของพระองค์ปกป้องคุ้มครองอยู่เหนือร่างกายจิตใจวิญญาณของเราทุกคนทั้งหลายอยู่เหนือหน้าที่การงานการเงินของเราสุขภาพของเราครัวเรือนของเราทุกคนทั้งหลายพระเจ้าและขอพระองค์ทรงนำเราพระองค์เจ้าค่ะปกป้องให้เรารอดพ้นจากโรคโควิดภัยพยานอันตรายทุกสิ่งอย่างมันจะไม่เกิดขึ้นในคริสตจักรของพระองค์ในสมาชิกคริสตจักรร่มเกล้าเบตงแห่งนี้พระองค์เจ้าค่ะข้าแต่พระเจ้ารวมไปถึงพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนทั้งหลายบุตรหลานของเราพระองค์เจ้าค่ะข้าแต่พระเจ้าและพี่น้องของข้าพระองค์ที่ไม่ได้มาเข้าเฝ้าพระองค์เช่นเดียวกันพระองค์เจ้าค่ะในวันนี้ขอพระองค์ทรงเมตตาต่อเขาขอพระหัตถ์ของพระองค์อยู่เหนือเขาและช่วยเหลือเขาหากเป็นคนหนึ่งคนใดเจ็บไข้ได้ป่วยแม้กระทั่งป้าเหมียวพระเจ้าเราขอฤทธิ์อำนาจของพระองค์พระเจ้าฤทธิ์เดชในการเยียวยารักษาที่จะกำจัดโรคภัยนั้นออกไปจากกายใจวิญญาณของเขาพระเจ้าให้เขากลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ที่มาจากพระองค์แม้กระทั่งพี่หนึ่งครอบครัวของพี่หนึ่งด้วยพระเจ้าในขาของเขาที่บวมนั้นพระเจ้าขอพระองค์ทรงรักษาให้หายโดยฤทธิ์เดชของพระองค์พระเจ้าเมื่อเราเชื่อเราวิงวอนเราอธิษฐานเผื่อพี่น้องของเราให้การอัศจรรย์เกิดขึ้นแก่เขาทุกคนด้วยเถิดพระเจ้าและเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงนำเราให้มาถึงในเวลานี้พระองค์เจ้าค่ะและเราก็เชื่อในความรักมั่นคงของพระองค์จะทรงติดตามเราทุกคนตลอดวันคืนในแผ่นดินของคนเป็นเราเชื่อสิ่งนี้พระองค์เจ้าค่ะและเราก็เชื่อสิ่งดีที่มาจากพระองค์เราจึงยกมอบถวายกายใจวิญญาณของเราทุกคนไว้ในพระนามของพระองค์และอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันตลอดวันคืนในชีวิตของเรานั้นให้ได้รับแต่สันติสุขที่ยังมาจากพระองค์เราจึงวิงวอนขอด้วยความเชื่อร่วมกันในพระนามขององค์พระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมนให้เรายืนขึ้นและให้เรารับเอาพระพรจากพระเจ้านะคะ
ขอบคุณพระเยซู โอ้ มอบความรักแก่เรา
มอบความรักแก่เรา
ขอบคุณพระเยซู โอ้ ทรงพระคุณมากมี
ทรงพระคุณมาก
เราเป็นเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญโมทนา พระองค์เป็นทุกสิ่งเป็นทุกสิ่งเป็นทุกสิ่งเป็นพระเจ้าของเราขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระเยซู โอ้ มอบความรักแก่เรา
ความรักแก่เรา
ขอบคุณพระเยซู โอ้ ทรงพระคุณมากมี
ทรงพระคุณมากมี
เราเป็นเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญโมทนา พระองค์เป็นทุกสิ่งเป็นทุกสิ่งเป็นทุกสิ่งเป็นพระเจ้า
เป็นพระเจ้า
ของเรา
ของ
เอ นะคะตบมือสรรเสริญพระเจ้าของเรา
ฮาเลลูยาพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
พระเจ้าอวยพรครับ
สันติ